สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปลูกหมูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ วงกลม ทรงรีรีนะครับ วงรีรีนะครับ วงกลมแป้นๆนะครับ ด้านบน ลากลงมานะ ประมาณนี้ บางคนอาจจะเอาให้มันกว้างกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะหมูเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอ้วนนะครับ เขาจะมีแก้มมีอะไร แต่ว่าผมก็จะวาดให้มันง่ายๆเข้าก็จะประมาณนี้เนาะ ใส่ดวงตาครับ ตรงตาตรงกึ่งกลาง ของใบหน้าเลยนะครับ ไม่สูงไม่ต่ำ เอาอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ได้ดวงตาสองข้างนะ ที่ดวงตาห่างนิดหน่อยเพราะว่าเราจะเอาวางจมูกไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ วางแผนเอาไว้ว่าจะวางจมูกนะครับ ใส่จมูกลงไป จมูกก็จะเป็นจมูกโค้งๆมันจะมีจมูกโค้งแบบโค้งแบบนี้กับจมูกกลมๆนะครับ บางคนอาจจะวาดให้ง่ายเข้าก็วาดแบบนี้ แล้วใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะสอนวาดจมูกแบบทำโค้งขึ้นมาก่อนโค้งหนึ่ง นี่ นี่เป็นจมูกหมูนะครับ แล้วก็ดึงลงมา โค้ง แบบนี้นะครับ เหมือนคนอาปากใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เป็นจมูกของหมูเพราะว่าเราจะใส่รูจมูกของหมูลงไป หมูเป็นสัตว์ที่จมูกใหญ่มากนะครับ แบบนี้ใส่ปาก ใส่ปากหมู นี่ปาก หรือว่าจะวาดยิ้มอะไรยังไงก็ได้ใส่แก้มก็ได้นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะ เป็นต้นนี่ก็คือ หมูนะครับ ใส่ข้าง แก้มนะครับ เป็นแก้มแดงของหมูนะครับ คิ้วด้วยไหม ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ วันนี้ครูไม่ใส่นะ จะเห็นได้ว่าด้านบนเนี่ยมันมันโล่งไป ครูก็จะใส่หูหมูนะครับ หูใหญ่ๆ แล้วก็หูข้างใน นี่ ได้แล้วหมู ทีนี้วันนี้ครูจะวาดให้หมูเรา เอ่อ ทำอะไรดีเอาเอาหมูกินกินดีกว่าเนาะนะครับ วันนี้ครูจะให้หมูกินผลไม้แตงโมดีกว่าเอาแตงโมดีกว่าเพราะว่าแตงโมเนี่ยวาดง่ายดีนะครับ สมมุติว่าหมูเขาหยิบของได้แล้วกันเหมือนคนนะ อันนี้ก็คือมือหมูนะครับตรงนี้ก็เป็นกีบ กีบก็คือเท้าของเขานั่นแหละครับ เป็นเล็บเท้านะครับเป็น กีบนะครับเขาเรียกว่ากีบไม่ใช่กลีบนะครับกลีบนั่นดอกไม้ นะครับถ้าเท้าหมูเรียกว่ากีบ นะคือถือมาอันนี้เป็นแขนศอกอันนี้เป็นเป็นเป็น มือของหมูนะครับซึ่งความจริงก็วาดเป็นกีบขึ้นมา ใส่แตงโมด้วยเส้นโค้ง ค่อยๆลากขึ้นมาเป็น รูปลูกแตงโม นะครับ เชื่อมกัน ยังไม่สุดนะครับ ทำเป็น รอยฟันของหมูกินแตงโมไปแล้ว นะ นะเป็นแตงโมใส่ เปลือกแตงโมชั้นหนึ่ง นะครับแล้วก็ ใส่ เม็ดแตงโมสัก สี่ห้า เม็ดก็ได้อืม นี่ หาหมูหาหมูตัวนี้ ผอมนะเพราะว่าไม่ค่อยมีแก้มนะครับ ถ้าอยากให้ดูน่ารักกว่านี้ก็ใส่แก้มไปเยอะๆนะแล้วครูก็ไม่แก้ละครูก็จะลุยต่อไปทีนี้ก็ เชื่อมลงมา เชื่อมลงมานะ เอายืนหรือนั่งดีเอายืนหรือนั่งดี แต่หน้ากระดาษครูเหลือนะครับถ้านั่งนี่มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครูให้ยืนละกันนะครับ แล้วก็วาดตัวลงมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าวาดตรงนี้วาดไม่ยากแล้วล่ะ เออหมูครู slender มากนะครับ แล้วก็ใส่กีบเท้า ข้างนี้ก็เหมือนกันใส่กีบเท้า หมูเป็นสัตว์กีบคู่นะครับ ก็คือมี กีบ สองกีบนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ ขาหมู หมูทำไมยืนได้อะครู <laughs> มันการ์ตูนนะลูก นะ ใส่หางหมู หางหมูนี่ก็แปลกนะ บางตัวนี่ก็ขดนะ เออ บางตัวก็ตรงๆนะลูก หางเขาจะงองอเป็นเหมือนสปริงนะฮะ นะ เอ๊ะมันเอียงๆครับครูไม่เป็นไรเลยครับรูปนี้ก็เอียง นะ เสร็จแล้วรอบข้างนี่มันว่างไปทำไงดี ใส่ ผลไม้แตงโมลงไป อันนี้ยังไม่ได้กิน สัก สองชิ้นเป็นไง อ่าอีกฝั่งนึงเป็นไง กินหมดแล้ว เหลือแต่เปลือกเลย เอาเอาลอยกินหน่อย นี่ ทำไมครูชอบวาดแตงโม เพราะแตงโมเนี่ยมันเป็นอะไรที่วาดง่ายเลยครับแล้วเวลาเด็กวาดแล้วก็ วาดยังไงก็เหมือนอะ เออระบายสียังไงก็เหมือนแล้วก็ มันก็เลยทำให้คนวาดรู้สึกมีกำลังใจเพราะว่า วาดไปแล้วเออคนดูคนอื่นดูรู้เรื่องนะครับเนาะ ก็ เสร็จแล้วครับลูกหมูกินแตงโม สวัสดีครับ